พูดมาแรงมากเลยนะ ว่าหน้าอย่างเธอเนี่ยถ้าไม่ทำศัลยกรรมชาตินี้เป็นแอร์ไม่ได้ เชื่อไหมว่าเด็กเยอะมากเลยค่ะ ที่ตอนที่มา pre-screen ที่สถาบัน Sky Coach แหม่มอะแล้วน้องอะมาเล่าให้โค้ชแหม่มฟังว่าเขาโดนดับฝันมา หลายคนโดนพูดมาแรงมากเลยนะ ว่าหน้าอย่างเธอเนี่ยถ้าไม่ทำศัลยกรรมชาตินี้เป็นแอร์ไม่ได้ คือโค้ชฟังแล้วโค้ชแบบเฮ้ย แรงเนาะ คือน้องอะโดนทำร้ายกันมาเยอะมากนะคะ เนี่ยหลายคนจะโดนว่าแบบอ่ะหูกลางบ้าง เป็นแอร์ไม่ได้ หรือแบบให้ไปตัดให้ไปเย็บหูให้ไปอะไร อย่างน้องมิ้นเหมือนกัน น้องมิ้นวิงหนึ่งร้อยน้องเป็นสาวแบบหน้าเข้มๆ หูกลาง น้องหูกลางจริง เออนะคะ แต่ตอนที่น้องมา pre-screen อะค่ะ โค้ชบอกว่าเฮ้ยมิ้น มิ้นเคยไป work and travel มาเนี่ย ภาษาก็ดี เนี่ยเป็น training manager อยู่ที่ ซี พี เฮ้ยอะไรก็ดีอะแล้วมิ้นแบบหน้าแบบหน้าเป๊ะอะเออโค้ชแหม่มเลยบอกน้องว่ามิ้น โค้ชว่ามิ้นมีของอื่นที่มันขายได้